เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการใส่สาย ของคันเร่งมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่สายคันเร่งผมเลือกใช้เป็น NB04 นะครับ เพื่อให้สลิงมันยาวขึ้น นะครับ อันดับแรกก็คือต้องใส่สายตรงนี้ก่อน ต้องเกาะมือเร่งก่อน
พี่ ดันนั้นหน่อยดันนั้นหน่อย
นะครับ แล้วก็ค่อยไปตัดสายเอาข้างล่างนะครับ อันนี้เข้ายังฮะ
เรียบร้อยครับ
โอเค ทีนี้ดึงสลิงให้ตึง ดึงสลิงให้ตึงนะครับ ดึงสลิงอย่างเดียวพี่ ดันปลอกขึ้นไป เอาปลอกให้เข้าล็อก แล้วก็ดึงสลิงให้ตึงนะครับ ดึงแต่สลิงนะครับ อย่าไปดึงปลอกนะครับ ดึงปลอกมันก็จะหลุด เห็นไหมสลิงมันย้วยอยู่เห็นไหม หน้าที่เราคือดึงสลิงให้ตึงก่อน แล้วก็กดมือเร่งลงมาล่าง กดตัวเล็กตัวล็อกสาย ลงมาข้างล่างโอเคคราวนี้พี่ปล่อยที่บีบอะ งงไหมเนี่ย งงนะคนสอนคนอันนี้เลยเนี่ย อันนี้ไม่ต้องบีบครับ อันนี้ไม่ต้องบีบครับ ก็คือกดตรงนี้ลงมาข้างล่าง ล็อกตรงนี้ให้แน่นไขควงมาล็อกก่อน โอเค คราวนี้ดึงสลิงให้ตึง ไอตัวกำบีบไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้วก็ตรวจเช็คว่าไอเนี่ยมันเข้าล็อกหรือยัง ทีนี้ลองจับไว้ จับสลิงไว้ เราลองเทสดึงดู โอเค โอเคอย่างเงี้ยคราวนี้ก็เอาสายมาใส่ สายมาวัดก่อน ตัวนี้ต้องตั้งให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตั้งให้อยู่ตรงกลางให้มันสามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ ปึ๊บ ทีนี้ เอาเมจิกมา mark ครับ เอาเมจิกมา mark เราจะต้องตัดตัวตรงกึ่งกลางนี่พอดีนะ หมายถึงว่าตัดตรงกึ่งกลางนี่พอดี นะครับ แล้วก็ ใช้หัวบัดกรีเข้า ตัดดึงให้ตึงแล้วก็ตัดให้อยู่กึ่งกลาง mark ก่อน กึ่งกลางครับพี่อันนั้นมันค่อน
ยิงกลาง
มันไม่กึ่งอ่ะลูกพี่เห็นปะ กึ่งกลางคือร่องสีขาวเนี่ย ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวจะงงพี่ตัดตามรอยสีขาวเนี่ยที่ไม่โดนเมจิกนะ เนี่ยมันจะมีเห็นไหม ตอนนี้กึ่งกลางคือไอตัวสีขาวที่ไม่โดนเมจิกนะครับ อ่ะแงบ แงบอ่ะตาไก่มาลูกพี่ ตาไก่กับอันนั้นอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายอันนี้ขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นเอาตาไก่ใส่แล้วก็ บัดกี ครับ อ่ะตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการเอาตาไก่เสียบเข้าไปนะแล้วก็
เอาตั้ง
เผาไฟ เผานู่นเผานู่นพี่เผานู่นไม่ต้องไปเผาตะกัว เผาไอ้ทองเหลืองนู่น ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดโอเคพี่หนึ่งเลื่อนตาไก่ขึ้นมานิดเดียว เลื่อนตาไก่มานิดเดียว โอเคประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวรอมันแห้งนะแล้วก็แงบไอ้ตัวบานๆมันออก
รอให้มันเย็น
รอมันเย็นก่อน ปึ๊บแงบคันนี้แงบเลยพี่ เราจะแงบอันนี้มันออกนะ แงบปั๊บเลย คันนี้ใส่ ปึ๊บปั๊บ
ได้แล้วใช่ป่ะพี่เจมส์
มันจะพอดีนะ
พี่เจมส์ ได้แล้วใช่ป่ะ
อ่ะปล่อย นั่น คราวนี้พี่ลองบีบดูดิ ปึ๊บปั๊บ ทำไมมันไม่เด้งอ่ะ บีบดูดิ เดี๋ยว ทำไมมันไม่เด้ง
จุดนี้มันได้มาก่อนเลย
อ๋อ นี่ มันเป็นที่สาย มันงอ ลองดู คือตอนนี้ปัญหาคือไม่เด้งครับคุณผู้ชมครับ
พี่
มันต้องติดตัวไหนสักที่หนึ่ง
เอา ใส่ตรงๆ
มันต้องติดตรงไหนสักที่หนึ่ง ลองซีโซเน็กดูดิ
ไปเลย
นู่น ถ้าไม่งั้นก็ตรงนู้น
นี่ตัวนี้แหละปืด
ฝืดตรงนู้น เดี๋ยวลองฉีดโซเน็กตรงนู้นดูก่อน
ขาว
อันนี้เจอสาเหตุแล้วมันไม่เข้านะครับ ก็คือมันต้องดันให้เข้าไปก่อน นะครับ แล้วก็ดันตรงนี้ให้เข้าว่าแล้วทำไมมันเด้งดึงๆดังๆ จับไว้ เนี่ยมันไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวก่อน ต้องให้สายสลิงมันเข้าร่องมันก่อน มันมีจูนเนอร์เล็กๆไหม
เข้าเลย
ยัง เข้ายัง นี่ไงดีแล้วเนี่ย นี่ ได้นี่ปึ๊บดีแล้ว ขึ้นสุด ลงเกือบสุด ขึ้นสุดลงเกือบสุด โอเค ได้ละทีนี้ขึ้นสุดลงสุดละ ปึ๊บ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 อ่ะจากนั้นก็ ปลดนี่ออกก่อน ปลดออกปึ๊บ อ่ะใส่ท่องูให้เขา ใส่ปึ๊บแล้วก็ต่อสวิตช์ดับเลยนะ สวิตช์ดับเนี่ยตอนนี้มันดับตรงนี้ แต่เราอ่ะจะพ่วงให้มันใช้ได้สองทางก็คือว่าดับนี้ด้วยและดับตรงนี้ด้วย โดยการเอาเส้นหนึ่ง ใส่หางปลาแล้วก็ต่อกาวนี่ เส้นหนึ่ง จ้ำสามสายนี่ ตัดนี่เลยแล้วก็บักสายไฟนี่ แล้วก็ท่อหดมาหุ้มให้เขา แค่นั้นเองมันก็จะกลายเป็น ดับได้สองจุด แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยใส่ข้องูให้เขาก่อน ข้องูก็จัดระเบียบให้มันดีๆก็คือใส่เข้ามาถึงสุดเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยใส่ให้มันเหลือแค่นี้ไม่ต้องใส่หมด โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือวิธีการ ทำ สาย ใส่ทีละใส่ทีมันเป็นท่อบากอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นท่อผ่าเห็นไหมมันง่าย เห็นปะ เราก็วัดระยะตัดแล้วก็บากไป ให้ง่ายคือใส่ตัวใหญ่นี้ก่อน ใส่ตัวใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยเอาสายไฟเข้าไปใส่ โอเคครับเรียบร้อยครับใครที่ใส่เป็นไกด์ให้นะครับ ใส่มัลติฟังก์ชันเก็บงานให้เรียบร้อยก็ จะประมาณนี้ออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพร้อมส่งกลับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ